สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว บายบายมฤตยู สองราศีนี้ ดวงเปิดในรอบ เจ็ด ปี คลิปนี้นะคะ อันเนื่องมาจากมฤตยูมีเกณฑ์โยกย้ายออกแล้วค่ะ เรียกได้ว่าฟ้าเปิดชะตาเปลี่ยนกันก็คราวนี้นะคะ สำหรับสองราศีที่ดาวมฤตยูย้ายออก ทำให้ชะตาเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ราศีที่ดาวมฤตยูย้ายออกจากดวงในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกได้ว่าต่อแต่นี้ไป ฟ้าเปิดชะตาเปลี่ยนแล้วนะคะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ เรียกได้ว่าการงานจะเริ่มขยับ เริ่มเดินหน้าในช่วงครึ่งปีหลังนี้แล้วค่ะ ใครที่เป็นนักลงทุนที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย จังหวะโชคลาภจะส่งผลดี งานที่เกี่ยวกับออนไลน์หรือว่าต่างประเทศ จะเป็นงานที่ส่งผลดีจนถึงสิ้นปีนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเงินก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ว่าอย่าใช้สอยหรือว่าจับจ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินใหม่ ให้ศึกษาวิธีการออมเงินจากผู้ที่เชี่ยวชาญ ห้ามไปตามเพื่อน เพราะว่าอาจจะมีปัญหาตามมาได้ หากได้ลงทุนอะไรใหม่ๆที่ถูกต้องถูกวิธี ครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งราศีที่ดวงมาฟ้าเปิดกันสักทีนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีตุล หลังจากดาวมฤตยูย้ายออก เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ฟ้าเปิด ให้หาโอกาสไปทำบุญ แล้วจะส่งผลดีต่อตัวท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกันนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไป เส้นทางจะสดใส ใครที่เริ่มต้นงานอะไรใหม่ไว้ จะได้ลงมือทำ ส่วนใครที่ติดขัด รอคำตอบอยู่ จะได้รับคำตอบแล้วก็มีข่าวดีเข้ามาค่ะ ส่วนเรื่องราวการเงินนะคะ ก็จะมีข่าวดีเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเป็นในช่วงหลังจากเดือนตุลาคมไปแล้ว การเงินถึงจะโดดเด่น แล้วก็มีเรื่องในเรื่องของโชคลาภกันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องราวความรักให้ระวังกันหน่อย ให้ใช้เวลาแล้วก็ใช้สติกันให้มากๆ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวความรักเยอะพอสมควร แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสองราศีดวงเปิดในรอบ เจ็ด ปี ได้เวลาบายบายดาวมฤตยูแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ